GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนที่มีโอกาสได้ไปครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่ Partner Store นะครับของ Great Wall Motor นะครับตรงนี้อยู่ที่แถวจรัญสนิทวงศ์นะครับก็ใครที่เป็นลูกค้านะครับของ Great Wall Motor นะครับเราก็อยู่บริเวณฝั่งธนนะครับอยู่เวิ้งจรัญสนิทวงศ์ครับจะได้มาดูกันว่า Partner Store ของ Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์เนี่ย มีบริการยังไงกว้างขวางขนาดไหนนะครับมีบริการอะไรกับเราบ้างครับอันดับแรกเลยครับก็คือเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย ก็จะมีน้อง I am นะครับซึ่งน้อง I am เนี่ยปกติก็จะเป็นที่ปรึกษา ที่บอกนะครับแล้วก็พาท่านไปทดลองนะครับแล้วก็บอกโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี พนักงานต้อนรับอยู่ตอนนี้เราก็ เห็นโหกำลังขายดิบขายดีมากเลยครับเขาก็มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายครับเราก็เลยไม่ได้รบกวนน้องไอแอมนะครับเพื่อมาพาชมโชว์รูมครับขออนุญาตพาชมเองครับก็เข้ามาครับก็จะมีรถจอดนะครับเป็น Howo Classic ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นรถที่ ขายดีอันดับหนึ่งเลยครับ ด้วยราคาด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับด้วยรูปร่างหน้าตาครับตอนนี้ Great Wall มาแรงครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นนะครับว่าจะมีอะไรมาบ้างครับ นี่ครับปกติแล้วมันก็จะเข้ามาครับก็จะมีในส่วนของมุมเครื่องดื่มนะครับมุมในส่วนของนั่งทำงานนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือน working space ก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องมาซื้อรถหรืออะไรครับถ้าเกิดใครอยู่ละแวกนี้ครับเข้ามาใช้บริการได้ที่ Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอื่นบ้างครับว่าเขาจะเป็นไงซึ่งบริการของที่นี่ครับก็จะมีในส่วนของมีโชว์รูมใช่ไหมครับก็จะมีศูนย์บริการอยู่ด้านหลังนะครับมีศูนย์ซ่อมตัวสีนะครับตัวถังแล้วก็มีประกันภัยรถยนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของ Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์ดีกว่าครับ หรือบอกไปอย่างนะครับนี่ครับ ฝ่ายขายนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับ 8:30 ถึง 5:30 นะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็ 9:30 ถึง 4 โมงนะครับว่า 9 โมงเช้านะครับถึง 4 โมงเย็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ในส่วนของศูนย์บริการนะครับก็จะเปิดบริการแค่จันทร์ถึงเสาร์นะครับ 8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับถ้าเรามาซื้อรถนะครับมาได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแต่ถ้ามาศูนย์บริการนะครับได้แค่จันทร์ถึงเสาร์นะครับก็เดี๋ยวเราพาดูด้านหลังครับหนึ่งป้ายใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ ตามมาตามมา ที่นี่เขา อยู่กันแบบว่าชุมชนนะครับโอ้โห ด้านหน้าเราก็คิดว่ากว้างครับ ด้านหลังนี่ไม่คิดว่าจะกว้างขนาดนี้ครับ นี่ครับมาอันดับแรกเลยครับ เราจะเห็นในส่วนของห้องพ่นสีนะครับนี่ ห้องพ่นสี อันนี้เขามีที่ทำสี นะครับ มีงานทำสีเรียบร้อยเลยนี่ห้องใหญ่ด้วยนะครับ แม่ นะครับแล้วเดี๋ยวมาในส่วนของศูนย์บริการนะครับนี่ตรงนี้มีอยู่4ช่องซ่อมนะครับเห็นไหม นี่ อันนี้คือรถ ที่ลูกค้า เราที่เห็นนะครับอันนี้ตัวท็อปก็มีครับตัวรองท็อปก็มีครับนี่ นะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะครับดูเครื่องไม้เครื่องมือในห้องนี่เพียบเลยครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝ่าย พวก body และตัวถังกันนี่จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ นี่ เขามีช่องซ่อมสีซ่อมอะไรด้วยนะครับก็อันนี้จะเป็น บริเวณช่องซ่อม ทั้งหมดนะครับทั้งทำส่วนในของทำสีทำ body นะครับแล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทำเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้คือ ทั้งหมดนะครับของPartner Store นะครับ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ที่จรัญสนิทวงศ์ครับ ใครที่อยู่แถวฝั่งธนนะครับหรือนะครับอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ครับลองแวะเข้ามาใช้บริการนะครับ มากินกาแฟมานั่งเล่นนะครับมา ดู เขาเรียกว่าดูโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับว่าถ้ามาไม่ถูกต้องโทรเบอร์ไหนยังไงนะครับก็วันนี้ครับ ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทาง เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับที่ ทำให้เราได้รู้จักโชว์รูมที่บริการดีขนาดนี้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ